สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Dragon Raja SEA สำหรับตัวเกมนี้เป็นเกมมือถือ Open World MMO นะครับที่ได้รับความนิยมนั่นเองนะครับกราฟิกในเกมก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับณตอนนี้นะครับผมตัวเกมได้ cross over กับในส่วนของ Evangelion นะครับอนิเมะชื่อดังหรือว่า Evangelion นั่นเองนะครับนะอย่างแรกเลยเดี๋ยวเราไปดูหุ่นยนต์กันดีกว่านะครับผมนะก็เราเปิดมาด้านขวาตรงนี้นะครับแล้วก็จะอยู่ในยานพาหนะตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีในส่วนของหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับนี่ครับผมก็อันนี้จะเป็นหุ่นยนต์นะครับจากเรื่อง Evangelion นะครับหรือ Evangelion เนาะผมเรียก2ชื่อแล้วกันบางคนก็อีวานบางคนก็เอวานะครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นหุ่นยนต์เนาะหุ่นยนต์ตัวนี้เราทำอะไรได้บ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับพ่นสีนะครับมันไม่สามารถพ่นได้นะ แปลงนะครับไม่สามารถแปลงได้นะครับไม่สามารถดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นได้นะครับแต่ว่าสามารถเลื่อนขั้นได้นะครับสำหรับหุ่นยนต์ตัวนี้เนาะ นี่ครับมันก็จะมีคุณสมบัติ status นะครับจาก B นะครับเป็น A หรืออะไรแบบนี้ได้นะครับถ้าสมมติว่าเรามี item ในการเลื่อน อะไรแบบนี้ท่านผู้ชมครับเราก็สามารถทำตรงนี้ได้นะครับ item หมดก็ไปซื้อนะครับโดยใช้เพชรในการซื้อนะครับเนี่ยเราซื้อมาเลย โอเค อันนี้เอามา test ตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับนะอัปเกรดเลย นี่ครับ up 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 จะ max แล้วนะครับอีกนิดเดียวนะครับเดี๋ยวซื้อ จนมัน max เลยแล้วกันเนาะเราจะได้ดูในส่วนของการอัปเกรดไปเลยนะครับ เลื่อนขั้นเลื่อนขั้น max แล้วนั่นเองนะครับตอนนี้ปัจจุบันนะครับจาก rank ตอนแรกเป็น rank B ใช่ไหมครับพอเราอัพเต็มอ่ะตัวหุ่นยนต์เราอะครับจะเป็น A นะครับเดี๋ยวเราอัพเต็มอีกนะครับมันจะเป็น S แล้ววิธีการเรียกออกมาใช้นะครับเราต้องกดขับขี่ตรงนี้นะครับเราถึงจะเรียกหุ่นยนต์ตัวนี้ออกมาใช้ได้นั่นเองนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติเบื้องต้นของตัวหุ่นยนต์นะครับตัวนี้ชื่อว่า E100 นั่นเองนะครับหรือว่า A100 นะครับสำหรับตัวนี้เนาะเป็นร่างมนุษย์ดัดแปลงนะครับผมคร่าวๆเนาะตัวเกมได้ลิขสิทธิ์มาแน่นอนนะครับสำหรับการ crossover เนาะเดี๋ยวทีนี้เรามาลองขับหุ่นยนต์เดินเล่นดูนะครับนะ เรากดตรงนี้เลยนะครับขับขี่ตรงนี้นะครับเหมือนเราขับพวกมอเตอร์ไซค์หรือขับอื่นๆนะครับนี่หุ่นตัวนี้สามารถวิ่งได้นะครับ วิ่งได้ แล้วเดี๋ยวพาไปดูวิวสวยๆนะครับสำหรับการ ถ่ายรูปจากหุ่นยนต์อะไรแบบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวหยุดตรงนี้ก่อนนะครับนี่ เราสามารถถ่ายรูปได้นะเดี๋ยวลองมุมนี้สักรูปหนึ่งนะครับอันนี้ก็ดูเหมือนเป็นแบบเจ้าแบบเจ้าของคฤหาสน์หรืออะไรแบบนี้ท่านผู้ชมนี่เรากดถ่ายรูปด้านขวาบนได้เลย ฟืบนะเราก็สามารถซูมออกมาซูมเข้าซูมออกนะครับจัดท่าทางให้ตัวหุ่นยนต์ของเราเนาะแล้วก็พวกอะไรแบบนี้นะครับเราสามารถจัดได้นะ ใครอยากได้แบบหุ่นเต็มตัวก็ปรับมุมกล้องหรืออะไรแบบนี้เอานะครับจะใกล้จะไกลอันนี้ก็ลองปรับกันดูนะครับเราสามารถปรับได้นะ เพราะว่าในส่วนของตัวถ่ายรูปของตัวเกมนะครับเขาทำมาได้ค่อนข้างดีนะครับเราสามารถปรับรายละเอียดอะไรได้ค่อนข้างเยอะนะครับนี่ท้องฟ้า โปร่งใสนะครับก็คือท้องฟ้าโปร่งนั่นเองนะครับโอเคแล้วเรากดถ่ายรูปแบบคร่าวๆลองดูนะกดแชะเข้าไปครับ ทีนี้นะครับเพียงเท่านี้เราก็ได้รูปนะครับไปอวดเพื่อนๆแล้วนั่นเองนะครับเราสามารถกดแชร์กดบันทึกลงในโทรศัพท์ของแต่ละท่านได้เลยนะครับในส่วนของหุ่นยนต์ตัวนี้เนาะนี้นะครับมันจะมีกิจกรรมหนึ่งนะครับในส่วนของตัวกิจกรรมตรงนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของท้าบอสตรงนี้นะครับ กิจกรรมตัวนี้นะครับจะเปิดทุกๆวันอังคารศุกร์เสาร์นะครับเวลาประมาณ 20:20 นนะครับจะเป็นกิจกรรมในส่วนของการต่อสู้กับบอส Angel นะครับหรือว่าเทวทูตนั่นเองนะครับนะตัวนี้เนาะส่วนวิธีการไปนะครับให้เรา ไปตรงนี้นะครับ นี่กดดูแผนที่นะครับแล้วก็กดเปิดแผนที่โลกเข้ามาเลยนะครับแล้วก็มาในส่วนของตรงนี้นะครับทะเลแห่งแดนมายานะครับอันนี้เป็นภาษาไทยเนาะก็เทียบภาษาอังกฤษเอาแล้วกันนะครับ แล้วก็วาร์ปไปเลยนะครับเมื่อเข้าร่วมกิจกรรมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเราเจอในส่วนของบอสตัวนี้นะครับเดี๋ยวลอง test ได้ดูนะถ้าแนะนำให้สู้จริงๆนะให้มาเล่นกับผู้เล่นอื่นนะครับเพราะว่าโซโล่จริงๆแบบผมว่ามันไม่ไหวนะครับมันไม่ไหว เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับ ดูครับ นะเราไปดูว่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บลองโจมตีดูนะว่าเลือดเขาจะลดหรือเปล่า คือเขาบวกเราแบบช็อตเดียวเลยนะผมบอกเลยว่าช็อตเดียวตาย เราเนี่ยตายเลยเห็นไหมครับ <laughs> เป็นอะไรที่แบบสุดจัดเลยนะเลือดเขาลดนิดนึงนะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะ ต่อสู้กับเขาจริงๆนี่ผมว่าใช้เวลานะครับ เนี่ยมันมี เทวโทษนะครับ โอเค นี่คืนชีพครับผม ถ้าแนะนำให้เล่นนะครับผมว่าหาจังหวะในการหลบ skill ของบอสนะครับเพราะว่าถ้าเราหลบไม่ดีคือเราโดนช็อตเดียวถ้าของไม่หนาพออะไรแบบนี้นะครับนะ ต้องลุมสกรรมอะไรแบบนี้นะครับเนี่ยโดนช็อตเดียวนะครับโดน beam มาไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะครับถ้าโดนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว gameplay ในส่วนของบอสคร่าวๆนะครับที่ test ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกิจกรรมเพิ่มเติมนั่นเองเนี่ยครับนะก็เราจะมีในส่วนของ costume ด้วยนั่นเองนะครับนะก็เดี๋ยวเรามาดู costume กันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะมาที่ห้องแต่งตัวนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดู costume จากเรื่อง Evangelion นั่นเองนะครับจะมีอยู่2ชุดด้วยกันเนาะสำหรับใครที่เป็นแฟนๆอนิเมะนะครับก็จะคุ้นหูคุ้นตากับชุดแบบนี้นั่นเองนะผู้ชมครับผมนี่เดี๋ยวลองใส่แล้วเดี๋ยวลองออกไปข้างนอกดูเนาะ อันนี้ครับใส่ถ่ายรูปแบบนี้นะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยท่านผู้ชมนี่ โอเค แล้วก็กดถ่ายรูปอะไรแบบนี้นะครับเราก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ เฮ้ย เราสามารถปรับพวกเขาเรียกอะไรบรรยากาศหรืออะไรแบบนี้ได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วถ้าเป็นคนแบบนี้ เราสามารถปรับพวกท่าทางอะไรแบบนี้ได้นะครับเวลาอะไรแบบนี้เราก็สามารถปรับได้เหมือนกันเนาะ เนี่ย แล้วก็พอนะครับสรุปอันนี้เข้าไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีท่าทางนะ นี่เสียใจโกรธนะครับทักทายเราก็สามารถทำได้นะถ่ายคู่แบบนี้ก็ได้นะครับเพราะว่า ตัวนี้ของเรานะครับมันมีร่างวิญญาณนะถ่ายแบบนี้นะครับดูแบบ ขลังดีนะครับนะอะไรประมาณนี้นะครับเราก็สามารถบันทึกได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็จะเป็น ชุดแรกนั่นเองนะครับนะในส่วนของตัวชุดนะ ดูเต็มๆนะครับเราไปเทียบกับ NPC ดูนะครับ นี่เจ้ามาคนละยุคกับข้าอะไรประมาณนี้ <laughs> เฮ้ยเดินชน NPC แล้วแบบ เป็นแบบนี้เหรอโอ้โหมีการแบบนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวลองใส่อีกชุดหนึ่งนะผู้ชม อีกชุดหนึ่งนะครับ อยู่ตรงนี้ โอเคอันนี้จะเป็นอีกชุดหนึ่งนั่นเองนะครับนี่ ตามนี้เลยนะครับสำหรับชุดตัวนี้เนาะถ่ายวิวนะครับเราสามารถวาร์ปไปสถานที่อื่นๆที่สวยๆ ที่เราอยากจะไปถ่ายรูปได้นั่นเองนะครับนะนี่ก็แล้วแต่ว่าใครชอบตรงไหนนะครับส่วนตัวผมชอบในส่วนของถ้ำมังกรโบราณนะอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะครับผมชอบพื้นที่หรือว่าเขาเรียกเกี่ยวกับบรรยากาศมันอึมครึมหน่อยนะครับให้ความรู้สึกแบบโดดเดี่ยวหรืออะไรแบบนี้นะ <laughs> ไม่รู้ทำไมถึงชอบโซนประมาณเนี้ยเนี่ยดูดิถ่ายรูปคู่กับ NPC นะครับ <laughs> เนี่ยเห็นปะดูภาพบรรยากาศในถ้ำมังกรอะไรเนี้ยมันจะดูค่อนข้างอึมครึมหน่อยนะครับแชะก็ได้รูปมาละคือระบบถ่ายรูปค่อนข้างดีนะครับทำอะไรได้ค่อนข้างเยอะตรงนี้ก็ลองไปปรับกันดูเนาะในส่วนของ การถ่ายรูปนั่นเองนะผู้ชมครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวละคร Evangelion นะครับว่ามีจุด drop ตรงไหนบ้างนะครับเดี๋ยวลองมาหาแล้วก็ถ่ายรูปกันนั่นเองเนี่ยครับนะก็อย่างแรกเลยจุดที่ผมมาจุดแรกก็คือในส่วนของท่าเรือไซบีเรียนั่นเองนะครับอ่ะผมก็มาเนาะผมใส่ไอตัว costume ของอนิเมะเรื่องนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวลองวิ่งหาดูคือรู้สึกว่าจะมีในส่วนของตัว หุ่นนะครับ drop อยู่ประมาณ2หุ่นนั่นเองนะครับนะตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราหาดูกัน ก็ไม่รู้ว่าแถวนี้มีหรือเปล่าผมคิดว่าถ้ามันมีนะมันน่าจะ drop อยู่บริเวณแถวๆนี้แหละถ้ามันมีเมืองนี้นะครับนะแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้มีหรือเปล่านั่นเองนะครับนะเนี่ยครับมีจุดดงๆแดงๆวับไปวับมาโอเคคิดว่านะ มันก็วนอยู่ในเมืองอ่ะถ้ามัน drop มันน่าจะ drop อยู่ในเมืองนะครับนะเป็นจุดที่ถ่ายรูปนั่นเองนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวลองไปดูเมืองอื่นกันบ้างนะครับท่าเรือแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวลองไปดูเรือสำราญหรูดีกว่านี่ครับอันนี้จะเป็นห้องอาหารเรือสำราญหรูนะถ้า drop น่าจะอยู่ข้างในนะครับแต่มันมีหรือเปล่าแค่นั้นแหละผมก็พยายามตามหาอยู่นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่แบบน่าสนใจนะ ถ่ายรูปคู่กับในส่วนของตัว ละครจากอนิเมะเรื่องนี้นั่นเองนะครับโอเค เหมือนจะไม่มีนะ เดี๋ยวลองไปดูเมืองอื่นๆอีกท่านผู้ชม ถ้ำมังกรนะครับมีหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ตัวถ้ำมังกรเนาะเดี๋ยวเราว้าไปเลยดีกว่าอันนี้จะเป็นถ้ำมังกรนะผู้ชม เหมือนจะไม่มีนะ ใช่ไหม เพราะว่าถ้ำมังกรพื้นที่มันน้อยมากเลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ NPC แล้วก็มีตัวถ้ำนะครับถ้ามีก็น่าจะเห็นแล้วแหละ มันจะแอบซ่อนอยู่ข้างหน้าเหรอเป็นไปไม่ได้นะครับคิดว่าเนาะ เดี๋ยวนะครับเมืองเราไปเมืองไหนดีเมืองนี้เราไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะครับแต่ผมคิดว่า น่าจะมี จุดเกิดนะครับเดี๋ยวเราไปเมืองแรกก่อนนะครับอันนี้เป็นเมืองเกิดเนาะโอเคครับผมตอนนี้เราก็วาร์ปมาที่เมืองแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปข้างหน้ากันเลยท่านผู้ชมครับเดี๋ยวลองไปดูกันเนาะว่ามีหรือเปล่าเพราะว่าเมืองแรกผมไม่ได้เดินสำรวจไงตอนที่เปิดคลิปวิดีโอครับเราก็มาบริเวณตรงนี้อย่างเดียวนะครับนะอันนี้จะเป็นจุดที่เราถ่ายในส่วนของตัวหุ่นยนต์นะครับกับตรงนี้เนาะที่บอกเหมือนเป็นปราสาทหุ่นยนต์นั่นเองนะครับ วิ่งดูแบบเชื่องช้านั่นเองท่านผู้ชมครับ เฮ้ยมีเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะครับก็ฮอนั่นแหละไม่น่าจะมีอะไรเดี๋ยวลองเดินดูกันต่อนะครับตอนนี้เราก็ยังไม่เห็นอะไรนะครับเนี่ย ในเมืองแรกอะ ดูดิ ด้านขวาไม่มีนะครับด้านซ้ายมีไหม ตรงกลางก็ไม่มีเนาะ เฮ้ยเดี๋ยว โอเค ตรงนี้นั่นไง อยู่ตรงนั้นไงเดี๋ยวทำไมเราไม่เห็น เดี๋ยวลองไปดูตรงนี้ก่อนนะครับทำไมเราไม่เห็นวะ <laughs> อ๋อนี่ไงคือมีต้นไม้บังอยู่นะครับคือมันอยู่โยกตรงนู้นเลยนะครับ เด่นๆเนาะแต่จริงๆถ้าเรามองมาทางด้านนี้คิดว่าน่าจะเห็นแล้วเนาะโอเคครับผมเมื่อเราเดินมาใกล้ๆแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวทีนี้นะครับเดี๋ยวลองเอาตัวหุ่นยนต์ของเรามาเทียบดูเนาะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับกดขับขี่เลยนะครับดูดิดูไซส์ครับผมโอ้โหคนละโยกกันเลยเนาะ สำหรับตัวนี้นะครับจะมีชื่อว่า เอวาหรืออีวา00นั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของร่างจำลองมนุษย์เทียมนะครับตัวแรกที่ในการพัฒนาโปรเจกต์เอวานั่นเองนะครับชื่อหมายเลขเดิมก็คือ00ตอนแรกมันจะมีเวอร์ชั่นสีเหลืองนั่นเองนะครับเป็นรุ่นทดลองในช่วงแรกเนาะก็อันนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองถ่ายรูปกับเขาดูสักรูปหนึ่งนะครับนี่เอาแบบนี้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวกดถ่ายรูปก่อนเปิดถ่ายรูปนะครับนี่โอ้โหคู่พี่น้องนี่ครับผมเราเป็นตัวน้องเนาะเขาเป็นตัวพี่นะเขาใหญ่กว่านะ <laughs> เอาสักหนึ่งแชะครับ เฮ้ยเรียบร้อยครับรูปออกมาค่อนข้างแบบสวยงามเลยท่านผู้ชมครับ ยังไงกันล่ะ สำหรับตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสวยเลยเนาะ เดี๋ยวทีนี้นะครับรู้สึกมันจะยังมีอีกตัวหนึ่งหรือเปล่านะครับที่เราแบบยังหาไม่เจอนะ เดี๋ยวเราย่อส่วนตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราวาร์ปไปดูที่อื่นก่อนนะครับตัวแรกเราเจอละรู้สึกน่าจะมี2ตัวนะครับในการหาถ่ายรูปเนาะ เดี๋ยวเราไปเมืองอื่นๆดีกว่านะครับเมืองที่เรายังไม่ได้ไปท่านผู้ชมครับผมก็อันนี้ไปแล้วอันนี้ไปแล้วอันนี้ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้นะครับเราลองไปในส่วนของตัว ห้องสมุดนะครับ หรือ ไปโรงแรมตรงนี้ดีกว่า นะครับไปโรงแรมดีกว่าตรงโรงแรมเนี้ยถ้ามาแล้วมันเหมือนเป็นจุดถ่ายรูปถ่ายวิวอะไรแบบนี้มากกว่าเนาะเพราะว่าดูดิ ผมว่าบรรยากาศมันแบบมันดีมากดูดิ เก๊กหล่อเนี่ยคือรูปแค่นี้มันก็ดูดีแล้วนะแล้วก็สามารถแชร์หรือว่ากดบันทึกลงมือถือของแต่ละท่านได้นะครับเฮ้ยอันนี้ก็วิวดีนะ ซูมที่ตัวละครอะไรแบบนี้นะครับดูดิ ข้างนอกก็มีพวกแสงไฟรถหรืออะไรแบบนี้ด้วยนะครับฝนตก เจ๋งเลยนะครับ ไม่น่าจะมีเนาะจุดนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นแค่ตัวโรงแรมธรรมดาเนาะเดี๋ยวลองหาจุดอื่นนะครับตัวใกล้ๆโรงแรมก็จะมีโตเกียวทาวเวอร์กับโตเกียวนะครับถ้ามัน spawn ผมคิดว่ามันต้องเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่นะครับไม่โตเกียวก็โตเกียวทาวเวอร์นะเดี๋ยวลองมาดูนะครับที่โตเกียวทาวเวอร์ดีกว่ามันจะมีจุดถ่ายรูปอะไรพวกนี้อยู่นะครับเดี๋ยวเรา warp ไปเลยนี่ครับเรา warp มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้เนาะ เดี๋ยวลองเดินรอบๆตัวนี้ดูก่อนว่ามีหรือเปล่านะครับแล้วถ้ามีมันจะอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเอา <laughs> คือไม่ต้องหาเลยเหรอ แค่ออกมาก็เจอแล้วท่านผู้ชม สำหรับตัวนี้นะครับจะมีชื่อว่า Angel Water หรือว่าเทวทูตแห่งวาลีนั่นเองนะครับนะก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นศัตรูตัวที่บุกในส่วนของฐานทัพญี่ปุ่นนะครับเป็นเทวทูตตัวแรกนะครับที่มีออกมานั่นเองนะครับอาวุธของเขาก็จะเป็นพวกอาวุธลำแสงทำลายล้างหรืออะไรแบบนี้นั่นเองนะครับนี่โอ้โหเราจะถ่ายรูปกับเขาตั้งแต่ข้างนอกตรงนี้ก็ได้นะครับเพราะว่า มันเป็นบรรยากาศที่แบบคนถ่ายเนี่ยดูดิ แล้วเดี๋ยวเราออกไปหาหุ่นยนต์ได้นะมันจะมีประตูออกอยู่นะครับในส่วนของโตเกียวทาวเวอร์เนาะ เดี๋ยวเราออกไปนะครับไปแบบเรื่อยๆ โอเค นี่ครับผมเราก็สามารถออกมาแล้วมันสามารถเรียกหุ่นยนต์ออกมาได้ไหมคือถ้ามันสามารถเรียกออกหุ่นยนต์ออกมาได้นี่แบบก็ถ่ายคู่กันได้แบบสบายๆเลยนะครับนะแต่พอดีเรียกออกมาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับนะก็ถ่ายรูปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับนี่เราอยู่ขวานะครับเขาอยู่ซ้ายนะ เราจะได้คู่กัน <laughs> อันนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับตามหาตัวหุ่นยนต์นะครับจากเรื่อง Evangelion นะครับยังไงก็ลองมาร่วมสนุกกันได้นะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับเพราะว่าไม่แน่ใจว่าแต่ละคนอาจจะเจอจุด spawn เหมือนกันหรือเปล่านะครับบางทีอาจจะเจอจุด spawn เขาไป spawn ที่อื่นก็ได้นะครับอยู่ในตัว map ของในเกมนั่นเองนะครับผมเนาะเดี๋ยวทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกิจกรรมเพิ่มเติมกันนั่นเองนะครับมันจะมีในส่วนของกิจกรรมห้องทำอาหารกับน้องเอลีนะครับกิจกรรมที่ชื่อว่าห้องอาหารอันโอชะนั่นเองนะครับก็ให้เราเปิดเมนูกิจกรรมขึ้นมานะครับเลื่อนลงมาหาห้องอาหารอันโอชะนั่นเองนะครับแล้วก็ warp ไปเนาะ warp มาแล้วนะครับตัวละครจะมาที่น้องเอริคนนี้นั่นเองนะครับน้องน่ารักไหมนะก็ขั้นตอนนะครับวิธีการทำอาหารให้น้องกินนะครับดู quest ด้านขวาบนก็ได้นะครับแล้วก็รับวัตถุดิบกลางจอนะครับพวกพริกพวกมันฝรั่งหรืออะไรแบบนี้นั่นเองนะครับในช่วงแรกก็เก็บไปก่อนนะแครอทนะครับก็เก็บเลยนะครับเห็นว่าค่อยๆเก็บไปนะครับในส่วนของพวกนี้นะเก็บไปก่อน ทีนี้นะครับผมแล้วก็ ในส่วนนี้นะครับหลังจากที่เราเก็บวัตถุดิบพอประมาณแล้วนะครับเดี๋ยวทีนี้ให้เราเดินมาตรงนี้นะครับตรงที่หน้าเตานะครับนี่หน้าเตานะเดี๋ยวจะหันก่อนนี่ครับเตาอยู่นี่นะครับแล้วก็ใส่พวกวัตถุดิบนะครับที่เราเก็บมานะครับแล้วก็ปรุงอาหารนะครับเดี๋ยวเราจะมาปรุงอาหารให้น้องเอรินั่นเองนะครับนะนี่ก็เป็นวิธีการทำแบบง่ายๆนะครับไม่ได้แบบมีอะไรเยอะแยะนะครับใน quest นี้นะแบบง่ายๆนะทีนี้นะครับเราต้องเดินไปส่งให้น้อง เอริ นี่ครับผมก็เป็นการจบ quest ไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเราก็จะได้ของมาเนาะสำหรับในส่วนของเมนูการทำอาหารนั่นเองนะผู้ชมครับมาถึงช่วงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนั่นเองนะครับนะก็หลังจากที่ได้เล่นตัวกิจกรรมนะครับก็มีอะไรให้เราทำค่อนข้างเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการตามหาหุ่นยนต์กิจกรรมห้องทำอาหารนู่นนี่นั่นนะครับ costume นะครับแล้วก็ปริศนาหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับผมที่เราตามหากันแล้วก็ถ่ายรูปนะครับเกม Dragon Raja 4 ที่เป็น Open World กราฟิกดูดีอยู่แล้วนั่นเองนะครับสำหรับใครสนใจเกมนี้สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ